มีการรายงานจากสื่อแดนกระทิงดุอย่างประเทศสเปนครับได้ออกมาระบุว่าคีสมิธมิดฟิลด์วันเดอร์คิดชาวดัชของทางอาเซตอักมา พร้อมที่จะย้ายไปร่วมทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในศึกลาลิกาสเปน ในช่วงของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์หน้านั่นเองครับ เชื่อได้ว่าเหล่าบรรดาสาวกรถบรังโกสน่าจะรู้สึกตื่นเต้นกับดีลนี้ไม่น้อยเลยแหละครับ หลังจากที่ต้นสังกัดของพวกเขาครับต้องการจะเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์คนใหม่ในช่วงซัมเมอร์ของปี 2026 ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยเหมือนกันครับว่ามันน่าตื่นเต้นตรงไหน เพราะนี่เป็นการเซ็นสัญญากับดาวรุ่งธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่ทว่าดาวรุ่งคนนี้กลับไม่ธรรมดาครับ เพราะสมิธเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทีมยักษ์ใหญ่ของสเปน และรวมถึงหลายสโมสรในยุโรปกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก โดยที่เจ้าหนูรายนี้ครับได้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่ดีที่สุดในยุโรป และแถมเจ้าตัวครับยังถูกทางด้านของโรนัลด์คูมันผู้จัดการทีมชาติเนเธอร์แลนด์ยกไปเปรียบเทียบกับทางเปรดีดาวเตะของบาร์เซโลนาเลยทีเดียว ขณะที่สื่อของประเทศเนเธอร์แลนด์อย่างเดเทเลกราฟครับได้นิยามว่าเขานั้นเป็นเพชรที่รอเจียระไนและมีพรสวรรค์มหาศาล ก่อนที่ในวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาครับสื่ออย่างอาร์สได้รายงานว่ามาดริดดูจะสนใจในตัวของสมิธเป็นอย่างมาก และต้องการจะคว้าตัวเข้ามาร่วมทีมในซัมเมอร์ของปี 2026 เพราะเนื่องจากทางสโมสรมองว่ามิดฟิลด์รายนี้มีคุณสมบัติที่เหมาะสมที่สุดสำหรับแผงมิดฟิลด์ของพวกเขา อีกทั้งณตอนนี้ครับเรอัลมาดริดก็กำลังมองหาดาวรุ่งที่มากพรสวรรค์ที่จะให้มันเป็นกำลังหลักของทีมชุดใหญ่ในระยะยาว ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าทางด้านของคีสมิธในวัย 19 ปี เขาก็อยู่ในข่ายนั้น แต่ก็อย่างที่หลายคนทราบครับว่ายิ่งมีหลายทีมให้ความสนใจมากแค่ไหน การย้ายทีมในครั้งนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โดยทางแหล่งข่าวได้บอกกับทางด้านของเกรแฮมเบลลี่ผู้เชี่ยวชาญด้านการย้ายทีมของทางทีมทอล์กว่าอาแซกอักมาต้นสังกัดปัจจุบันของตัวนักเตะจะเรียกค่าตัวมากกว่า 60 ล้านยูโร หรือราวๆ 52.2 ล้านปอนด์สำหรับการแลกลายเซ็นของสมิธและบางคนในเนเธอร์แลนด์ครับก็เชื่อว่าค่าตัวของเขานั้นอาจจะสูงถึงแต่หลัก 75 ล้านยูโรเลยทีเดียว และล่าสุดครับทางด้านของ Defensa Central สำนักข่าวสายเรอัลมาดริดครับก็ได้รายงานว่าคีสมิธในวัย 19 ปี เขาได้ตอบตกลงจะเซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดแล้ว โดยทางด้านของจูนี่คาลาฟัตหัวหน้าแมวมองของเรอัลมาดริดได้แจ้งให้กับมาดริดทราบแล้วว่าวันเดอร์คิดรายนี้ตั้งใจที่จะเซ็นสัญญากับทีมในช่วงหน้าร้อนหน้า หากว่าในตอนนั้นสโมสรพยายามที่จะดึงตัวเขาเข้าไปร่วมทีม และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ tadgame ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ